สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ช่องบ้านน้อยก็จะพาทุกคนมาขึ้นเขาภูพานอีกแล้วค่ะ เขาภูพานจังหวัดสกลนครนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข สองร้อยสิบสาม นะคะ มุ่งหน้าสู่เขาภูพานจังหวัดสกลนครนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะก็จะคดเคี้ยวมากเลยค่ะ คดเคี้ยวเหมือนงูปิ้งที่เขาว่านะคะ โค้งงูปิ้งที่เขาว่ากัน แล้วก็สวยงามค่ะ ตามไหลทางก็เต็มด้วยต้นไม้สูงใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆดีมากเลยค่ะ มีรถเสียอยู่ข้างทางด้วย ถ้าช่วงฤดูหนาวจะสวยมากเลยนะคะ บนเทือกเขาภูพาน เพราะว่าหมอกจะเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าโค้งทั้งโค้งเล็กโค้งใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องบ้านน้อยก็ขึ้นเขาภูพานไปทำอะไรนะคะอ่ะคอยติดตามดูคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ